สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองชอลานัมโด
전라남 도
วิวสวยมากๆเลยค่ะ เย้ มาชิโซโย ว้าว 안녕 ทริปนี้นะคะปังจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดชอลานัมโดนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดของประเทศเกาหลีนะที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราเดินทางด้วยสายการบินเจจูแอร์ก็จะไปถึงที่เกาหลีเนี่ยเช้าเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าทริปนี้สนุกแค่ไหน ไปกันเลย 안녕하세요 อาหารเช้าของเรา อาหารกลางวันมื้อแรกนะคะ เราก็มากินชาบูกันที่ร้าน
기차마을 가든 식당.
โอเค ไปกันเลย ชาบูนะคะ นี่ค่ะ ชาบู อากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ ก็ชาบูร้อนๆ ตรงข้ามกับร้านชาบูนะคะ จะมีสถานีรถไฟเก่า ชื่อว่าสถานีรถไฟโอนก๊กซอง เดี๋ยวเราจะได้นั่งรถไฟกันด้วยนะคะ ไปค่ะ เราก็อยู่บนรถไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปนั่งรถไฟชมวิวรอบๆกัน นั่งหนึ่งสถานีใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ ข้างบนรถไฟนะคะ ก็จะมีจุดชาร์จแบตด้วย ไปกันค่ะ ฮัลโหล ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เมตาโพวองนะคะ หรือว่าหมู่บ้านฝรั่งเศส ก็คือที่นี่จะเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของเมืองโชลานัมโดนะคะ ที่นี่นะก็จะเป็นหมู่บ้านสีลูกกวาด แล้วก็จะมีคาเฟ่ มีมุมชิคๆให้เราได้เดินเล่นกันเลยเนาะ นี่ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เส้นทางเมตาเซโอเอียนะคะ เป็นแนวต้นสนแดงที่สวยที่สุดในประเทศเกาหลีเลย นี่ค่ะข้างหลัง ที่สุดท้ายของวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ป่าไผ่จุงนกวอน Bamboo Garden ที่นี่นะคะเป็นศูนย์กลางการปลูกต้นไผ่ของประเทศเกาหลีใต้ด้วยนะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงที่พักของเราแล้ว Hotel Kenny นะคะเราจะพักที่นี่3คืนเลยนะทุกคนก็เป็นที่พักที่อยู่ใจกลางเมืองยอซูเลยอยู่ในย่านที่แบบว่ามีร้านขายของร้านของฝากร้านมินิมาร์ทเยอะแยะเลยสะดวกสบายมากๆแล้วก็ด้านล่างนะก็จะมีมินิมาร์ทด้วยสำหรับใครที่อยากจะแบบว่าซื้อขนมหรือว่าซื้อน้ำนะคะก็ลงมาได้เลยนะจ๊ะอยู่ข้างล่างตรงนี้ นี่ห้องพักของเรานะคะ คืนนี้ก็มีอุปกรณ์นะคะครบครันเลยมีทีวีด้วยนะทุกคน 안녕하세요ค่ะก็เดี๋ยววันนี้เราไปที่เกาะโอดงโดนะคะจะเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะคะที่สวยงามเลยเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าจะสวยแค่ไหนไปเลยค่ะ เขาจะมี2ตัวเลือก1คือเราจะเดินเลียบทะเลไปเรื่อยๆก็ได้เนาะหรือว่านั่งรถรางเข้าไปได้นะคะก็คนละ 2,000 วอนต่อเที่ยวระหว่างทางอะค่ะก็จะเป็นทางเลียบทะเลสวยๆนะคะก็ ไปกันเลยค่ะ มื้อนี้นะจ๊ะเราจะกินคัมทาจังกันนะคะก็คือซุปกระดูกหมูหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเล้งเกาหลีนะคะ โอ้ใหญ่มากนี่ มาชิโซโย แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชุนชอน Open Film Location ก็เป็นสถานที่สำหรับถ่ายทำภาพยนตร์ซีรีส์รายการทีวีวาไรตี้ต่างๆของประเทศเกาหลีใต้เนาะเป็นเหมือนอาณาจักรเลยนะคะ วาร์ปมาเที่ยวกันที่ไร่ชาเขียวโบซองนะที่นี่นะก็เป็นไร่ชานะที่วิวสวยสุดๆเลยนะคะแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะที่ขึ้นชื่อของเมืองโบซองด้วยนะคะนี่ มาถึงไร่ชาเขียวแล้วเราก็ต้องกินไอติมชาเขียวนะเขาบอกว่าห้ามพลาดเลยนะคะว่าชาเขียวที่นี่อร่อยมากนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะอร่อยแค่ไหนนี่เลยก็เดี๋ยวเรา ปิดแล้วโค้ช ทุกคนร้านปิดแล้ว <laughs> ร้านปิดค่ะ <laughs> เมื่อกี้นะคะก็ไม่ถ่ายนะคะตั้งแต่ตอนที่มานะอดกินเลยค่ะไอติมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เป็นเหมือนตลาด night market นะคะก็จะเป็น food truck เล็กๆเนาะมีเป็นเหมือน street food ขาย เรามื้อกลางวันวันนี้เราจะกินทักคาบี้กันนะคะ ก็คือเมนูไก่ผัดซอสนั่นเองไปกันเลยค่ะ ทักคาบี้ของเมืองยอซูเขาก็จะผัดมาในกระทะแบบนี้เลยนะนี่น่ากินมากเลย ตอนนี้ข้างหลังของเราก็คือ Teddy Bear Museum นะคะ ด้านในนะก็จะจัดเป็นเหมือนห้องแสดงนิทรรศการหมี teddy bear เนี่ยจากทั่วทุกมุมโลกเลย น่ารักมากๆเลยนะคะดู ตอนนี้ปังก็ยืนอยู่ที่หน้ายอซู Art Land Museum นะคะ ข้างในจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ มีเวลาเหลืออยู่นิดนึงนะคะ เราก็จะมาหากิจกรรมสนุกสนุกทำนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ คล้ายๆออกแนว zipline อะค่ะ เดินไปแล้วก็ขากลับก็จะเป็นเหมือนแบบโหนสลิงกลับมานะคะไปเล่นกัน นี่นะคะ ตอนนี้เราก็แต่งตัวกันเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นตรงนี้กันนะคะนี่อันนี้ตากล้องของเรานะคะ คุณโจ้เขาอยากเล่นนะคะอันนี้
오른손 위에 잡으세요. Go. 오케이, 오케이, 오케이. Go.
<laughs> ทุกคนจะไปแล้วนะ แต่ตากล้องคือช้ามากค่ะ ช่างภาพช้ามากทุกคน
Go.
ก็เย้ กันดาเป็นไงบ้างคะ
สบายสบาย
แล้วก็เย็นนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ถนนยองชูโฮชาสตรีทที่นี่นะคะ ก็เป็นถนนสายโรแมนติกที่มีบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยค่ะพระอาทิตย์ตกสวยมากๆเลยทุกคน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตลาดที่เขาจะขายอาหารทะเลนะคะ ใครที่มาเที่ยวก็อย่าลืมมาที่นี่นะคะ เพราะว่าวิวสวยมากทุกคนดู สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นเช้าวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้มาเที่ยวกันที่วัดนัมมีลึกซานวัดนี้นะคะบอกว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดเลยนะคะ ในประเทศเกาหลีใต้นะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในนะคะ มีจุดให้ถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยเดี๋ยวไปดูกันค่ะ จุดที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะคือเจดีย์นะคะ เป็นเจดีย์เสาหินนะคะแล้วก็บริเวณวัดนะคะก็จะสวยงามมากๆเลย ขยับมาอยู่กันที่เมืองหมกโพนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีเสน่ห์แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะแล้วสถานที่ที่เราห้ามพลาดเลยก็คือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ซึ่งเราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะในซีรีส์เรื่อง Hotel de Luna นะ มื้อกลางวันวันนี้เราก็จะมากินหมูย่างเกาหลีกันนะคะเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะข้างใน พร้อมแล้วนะคะ ว้าว น่ากินมากๆเลยทุกคน เราก็มาที่ Purple Island เกาะสีม่วงนะคะก็จะเป็นเกาะที่เขาทำนะคะให้เป็นเหมือนจุดเช็คอินใหม่ของจังหวัดชอลานัมโดนะคะซึ่งบ้านเรือนนะคะป้ายรถเมล์ตู้โทรศัพท์จะเป็นสีม่วงหมดเลยนะทุกคนจุดที่เป็นไฮไลท์ของเกาะแห่งนี้นะคะก็คือตรงบริเวณสะพานข้างหลัง ได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วนะคะทริปนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ประเทศเกาหลีใต้ 5 วัน 3 คืนเที่ยวเมืองชอลานัมโดนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทริปแบบปังอย่างนี้ก็สามารถ add ไลน์ชิลไปไหนไว้ได้เลยนะคะเข้ามาสอบถามพูดคุยกับแอดมินได้เลยสุดท้ายนี้เราต้องขอขอบคุณทาง Lucky Queen Holiday ด้วยนะสำหรับทริปสนุกๆแบบนี้นะคะเจอกันใหม่ทริปหน้าเราจะเดินทางไปชิลกันที่ไหนฝากทุกคนติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะอันยองค่ะ บ๊ายบาย